วีทีอาร์ประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งสายงานบริหารสถานศึกษา นายพีรวัฒน์ ตั้งเวโรจน์สกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดง ประวัติส่วนตัว นายพีรวัฒน์ ตั้งเวโรจน์สกุล อายุ สี่สิบเก้า ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหรือการนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพสถานศึกษา ภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สาม ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีการนำเอาความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา รางวัลผลงานด้านการพัฒนาตนเอง ได้รับรางวัลเสมาปปชประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นคณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายวิทยากรพี่เลี้ยง การพัฒนาหลักสูตรตามการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานจัดทำแผนพัฒนาเพื่อยกระดับความสามารถ ด้านการอ่านและการเขียน ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรการฝึกอบรม ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในสถานศึกษา ในโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในสถานศึกษา ส่วนที่ สาม การปฏิบัติตนรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิและยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ วินัยและการรักษาวินัย การขับเคลื่อนสถานศึกษาในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปชประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนทำแผนเพื่อพัฒนายกระดับความสามารถด้านการอ่าน การเขียนตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนสถานศึกษาสู่โรงเรียนนวัตกรรม และได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของครุสภา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนโรงเรียนสู่โครงการสถานศึกษาพอเพียงเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนโรงเรียนสู่โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้จัดทำผลงานและพัฒนาตนเองในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ครูได้รับรางวัลในการประกวดผลงานรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบค อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนให้ครูจัดส่งผลงานครุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สนับสนุนให้ครูจัดส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดเพื่อเชิดชูเกียรติ การประกวดรางวัลครูดีศรีสกสค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง สายงานบริหารสถานศึกษาของข้าพเจ้า ขอขอบพระคุณครับ